คุณผู้ชมครับอังกะลุงถือว่าเป็นเครื่องดนตรีไทยที่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ในสถานศึกษาต่างๆ ครูอาจารย์มักจะมีการสอนให้กับเด็กๆ เล็ก ๆ และที่สำคัญแม้กระทั่งในวัยผู้สูงอายุก็มักจะนิยมกันเล่นด้วยนะครับคุณผู้ชม เพราะนอกจากเสียงที่ไพเราะแล้วยังช่วยเรื่องความสามัคคี แล้วก็ช่วยเรื่องของสติปัญญาและความจำด้วยนะครับ แต่การจะเข้าถึงวิธีการเรียนรู้อังกะลุง หรือว่าจะเข้าถึงการเล่นอังกะลุงนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคุณผู้ชม แต่ปัจจุบันนี้ด้วยสื่อเทคโนโลยีต่างๆทำให้เราเข้าถึงได้ง่าย แต่จะมีสักกี่โปรแกรมที่ทำขึ้นมาเพื่อใช้ในการศึกษาอังกะลุง วันนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับใครก็ตามไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหนก็สามารถเข้าถึงการเรียนรู้และเล่นอังกะลุงเป็นได้ทั้งคนเดียวและเป็นทีมเป็นกลุ่ม วันนี้ผมอยู่กับบุคลากรคนสำคัญของโรงเรียนโพธิสัมพันธ์พิทยาการทั้ง 3 ท่านนะครับคุณผู้ชม ท่านแรกเป็นหัวหน้ากลุ่มการเรียนรู้สาขาศิลปะนะครับ ท่านอาจารย์จอมขวัญนนคร อีกท่านหนึ่งนะครับ คุณระธีกรพานิชผล ท่านอาจารย์ในหมวดศิลปะเช่นเดียวกัน และอีกท่านหนึ่งเป็นน้องๆนักเรียนนะครับ เด็กชายขออภัยน่าจะเป็นนายแล้วนะคุณผู้ชม ธนากรยอดแก้วนักเรียนโรงเรียนโพธิสัมพันธ์พิทยาคารครับ สวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีน้องท็อปด้วยนะคะ
สวัสดีน้องด้วยนะฮะสวัสดีครับ
น้องท็อปนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจะเล่นอังกะลุงให้เราดูกัน คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัย พูดถึงอังกะลุงไม่เห็นมีเครื่องดนตรีชนิดนี้มาวางเลย
ยุคนี้โหคุณผู้ชมฮะ 2015 แล้วรับรองว่ามันจะต้องมีสื่ออะไรที่เข้ามาช่วยเรื่องการเรียนการสอนให้ง่ายขึ้นเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ถ้าพูดแล้วเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวคุยกับอาจารย์แล้วกันนะครับ
นะก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องพูดกันแบบว่า basic basic ก่อนนะต้องถามท่านอาจารย์ก่อนนะคะว่าจริงแล้วเนี่ยอังกะลุงเนี่ยนะคะมีที่มาที่ไปยังไงอะคะในส่วนของเครื่องดนตรีชนิดนี้ค่ะ
อ๋อครับอังกะลุงนะครับแต่เดิมเนี่ยเป็นของประเทศชวานะครับ
อืม
ผู้ที่นำมาเผยแพร่ครั้งแรกในประเทศไทยก็คือหลวงประดิษฐ์ไพเราะนะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าคนไม่รู้จักก็ลองนึกถึงหนังเรื่องโหมโรงนะครับ
ครับ อ่า
พระเอกคนนั้นแหละครับที่
อืม ค่ะ
ครับ
นำอังกะลุงเข้ามา
อ๋อ
ตอนนั้นนำมาในสมัยรัชกาลที่
ค่ะ
อืมฮะ
5แล้วก็ อังกะลุงของประเทศชวานะครับจะมีกระบอกเสียงด้วย อยู่2อัน
อืมครับ
นะครับท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะก็สร้างให้เป็นของไทย
ค่ะ
อืมฮะ
โดยสร้าง เพิ่มเป็นอีกกระบอกหนึ่งเป็น3กระบอกเสียงนะครับ
อืม
แล้วก็พอมาในรัชกาลที่7ก็พัฒนาเสียงให้ครบ7เสียงครับ
อืม อืม
ครับผม
อืมตามอย่างเสียงของเครื่องไทยต่างๆใช่ไหม
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะอาจารย์ แล้วทีนี้อังกะลุงเครื่องหนึ่งเนี่ยที่ผมเข้าใจก็มีเสียงเดียวไม่ใช่เหรอฮะอาจารย์
ใช่ครับ อังกะลุงเนี่ยในเขาเรียกเป็นตับนะครับตับหนึ่งก็จะมีกระบอกเล็กกระบอกกลางและกระบอกใหญ่
อ่าครับ
ค่ะ
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ในหนึ่งตับมันก็จะมี1เสียง
ครับ
แล้วผู้เล่นเนี่ยก็จะต้องถือเสียง2เสียงนะครับ
อืม
ในวงหนึ่งเนี่ยก็จะมี ผู้เล่นเนี่ยอย่างน้อยก็ประมาณ5คนขึ้นไป
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าต่ำกว่า5คน ก็คงจะเล่นเป็นเพลงไม่ได้
เล่นได้แต่ไม่ดีครับ
อื
ครับ
ไม่ดี
ม
แล้วอย่างนี้ถ้าเรามีคนเดียวอาจารย์แล้วอยากจะเล่นให้เป็นเพลงไม่จำเป็นต้องจับอังกะลุงก็ได้มีวิธีไหมฮะขอให้ได้แค่ได้ยินเสียงอังกะลุงแต่เป็นไปตามโน้ตตามเพลงนะ
ครับ ครับ อ๋อครับ อ๋อ ครับผม ครับอันนี้ที่ผมมาในวันนี้ก็เป็นการนำเสนออังกะลุงยุคใหม่นะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ยุคใช้ ICT เข้ามามีส่วน ร่วมในการพัฒนาอังกะลุงครับมาเล่น
ค่ะ
อืม
อังกะลุงคือสามารถ
อืม
เรียนรู้ทั้งทฤษฎี
ครับ
ทั้งประวัติความเป็นมาลักษณะของอังกะลุง
ค่ะ
การจัดวงของอังกะลุงนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยจะรวมอยู่ในนวัตกรรมตัวนี้นะครับ
อืม
และในแต่ละบทเรียนนะครับก็จะมี แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนเหมือนกับเราเรียนหนังสือ
อืม
อือฮึ
เล่มหนึ่งครับ แล้วก็จะมีการทำ
อืม
แบบทดสอบผลวัดผลสลิดในตอนท้ายครับ
อือฮึ
ครับผม
อ๋อเรามีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอยู่ในโปรแกรม
และ ในนวัตกรรมตัวนี้เลยครับ
อ่า
อืมนะคะแต่ก่อนที่จะไปลงลึกถึง
ครับผม ครับ
ครับ
นวัตกรรมเนี่ยนะคะต้องขออนุญาตเรียนถามอาจารย์จอมขวัญดีกว่านะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ทำไมเราถึงได้เอาทั้งสองอย่างมาผนวกกันล่ะคะในส่วนของดนตรีเครื่องดนตรีไทยๆกับ ไอทีที่มันเป็นวิวัฒนาการที่มันแบบโหล้ำอยู่ณขณะนี้ทำไมเราถึงเอาสองตัวนี้มา ผนวกกันได้อะคะ
ดูไม่น่าจะเข้ากันได้นะอาจารย์
มันดูไม่น่าจะเข้ากันนะคะ
จุดสำคัญคือเราต้องใช้คำว่าบูรณาการ
อ่า
ค่ะ
อ่า
บูรณาการตัวเนี้ยมันจะนำไปสู่การเกิดสิ่งใหม่ๆ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเหมือนอย่างสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
ก็คงเป็นอย่างที่อาจารย์บอกว่าเล่นอย่างนี้งี้งี้ค่ะใช่ค่ะ
ห้าคน
อืม
อ่า
แต่เมื่อมี ICT เข้ามาแล้วอีกอย่างหนึ่งโรงเรียนเป็นศูนย์ ICT 46 ICT ด้วยค่ะ
อืมโพ
อ๋อ
ตรงนี้ก็
เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นศูนย์
อืม
46 ICT เพราะฉะนั้น
อ่า ค่ะ
ครับ
การพัฒนาของอาจารย์ในส่วนตรงนี้เข้าประเด็นกับของโรงเรียน
อ๋อ นะคะ
แล้วก็เป็นศูนย์
เออ
Google อีกค่ะ
อืมนะ
อืม
ก็เป็นงานชิ้นโบแดงนะก็ต้องขอแสดงความยินดีแบบว่าล่าสุด
ครับ
อ่า
<laughs> ค่ะล่าสุดแล้วก็เป็นอาจารย์ที่พัฒนางานด้านนี้
เออ
มาเรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่หยุดนะคะไม่
อืม
อ่า
หยุดเก่งหลายด้าน
อ่า
ค่ะเก่งหลายด้านแต่นี้พอสำหรับงานชิ้นนี้เห็นว่าอาจารย์ทำจริงแล้วสามารถที่จะไปใช้กับเด็กๆไม่จำเป็นว่าแค่ในโรงเรียนเพราะฉะนั้น
เออ ครับ
ค่ะ
การเรียนรู้เนี่ยสามารถศึกษานอกห้องเรียนได้ เพราะฉะนั้นนวัตกรรมตัวนี้เยี่ยมมาก
อืม นะคะอย่างที่ท่าน
ค่ะ ส่ง
อืม
อาจารย์
เสริมค่ะ
นะคะต้องมีการบูรณาการนะคะแล้วก็ก้าวเขาเรียกอะไรเดินไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะก็เลยเกิดนวัตกรรมดีๆตัวนี้ขึ้นมา
อืม
ใช่ครับ
ครับ
นะคะ
นวัตกรรมตัวนี้อยากให้อาจารย์ได้อธิบายหน่อยครับว่า
ค่ะ
ครับผม
มันเป็นโปรแกรมหรือมันเป็นฟังก์ชันการทำงานอะไรยังไงบ้างฮะ
ตัวโปรแกรมที่ผมพัฒนาให้เป็นบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนตัวนี้นะครับ
ครับ
ผมเริ่มแรกเลยเนี่ย ผมใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ
อืม
และในการทำโน้ตแต่ละตัวเนี่ยสมมติโน้ตเพลงหนึ่งเนี่ยมี100ตัวโน้ต
ค่ะ
ครับ
ก็จะต้องมี100สไลด์
อ่าฮะ
และทีนี้พอเป็นไฟล์ใหญ่ปุ๊บเนี่ยการใช้งานมันก็จะไม่สะดวกครับ
อืม
อืม
ครับ
แล้วมันก็จะมีการหน่วงช้าเร็วอะไรมันไม่สม่ำเสมอ
จะช้า อ่าฮะ ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ผมไป ศึกษาในอินเทอร์เน็ตครับ
ครับ
ไปหา การทำคู่ การทำนวัตกรรมที่เป็น ICT ครับ
ครับ
มันก็จะเป็นวิชาอื่นไม่ค่อยจะมีดนตรีไทย
อืม
แล้วผมก็
อืม
ดัดแปลงให้เป็น นวัตกรรมที่เกี่ยวกับดนตรีไทยครับ
อืม
อย่างที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
จะมีแอปตัวหนึ่งที่โด่งดังไปทั่วประเทศนะครับ
แอปอะไรฮะอาจารย์
แอปอังกะลุงครับ
อ๋อ
ที่เขย่ามือถือให้เป็นอังกะลุงครับ
อ่า อ๋ออ๋อโอ้อ๋อ
ครับ แต่ตัวนั้นนะครับ
ตัดต่อเราเคยเล่นให้ดูนะ
แต่ตัว
เอาเหรอ
ครับ
นั้นอ่ะ มันแค่เขย่าเป็นเสียงอังกะลุง
อ่า
อ่า
ถ้าคนไม่มีความรู้เกี่ยวกับ อังกะลุงนะครับก็จะเล่นไม่ได้นะครับแต่ถ้าของผมเนี่ยจะมีเหมือนกับกล่องข้อความมี
อืม
cursor ขึ้นที่ตัวโน้ต
ครับ ฮะ
อืม
ถ้าตัวโน้ตไหนจังหวะยาว cursor มันก็จะแสดงนานหน่อย ถ้า
อืม
อ่า
ตัวไหนจังหวะสั้น cursor มันก็จะแสดงสั้น
ครับ
อืม
ทีนี้คนถ้าไม่มีความรู้พื้นฐานทางด้านดนตรีไทยเนี่ยเราก็สังเกตตัวนี้
อ่า
อืม
แล้วก็คลิกไปที่ปุ่มเสียงที่ในนวัตกรรมเนี่ยที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ย
อ่าฮะ
ก็สามารถเรียนรู้อังกะลุงได้ด้วยตัวเองครับ
อืม
อืมคือคนไม่มีพื้นฐานไม่รู้ตัวโน้ตเลยเนี่ยก็สามารถเนี่ยได้นี่ตามรูปที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ป่ะคะอาจารย์คะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะ
ใช่ครับตอนนี้เด็กเขาก็จะดู ในจอคอมพิวเตอร์ครับแล้วก็คลิกเมาส์ตามตัวปุ่มเสียงที่อยู่ด้านล่างครับครับ
ค่ะ อืมนะคะอุ้ย
อ่า
ครับผม
นี่ถ้าเล่นในแท็บเล็ตคงจะสนุกนะเพราะจิ้ม
ครับ
อ่า
ได้เลยสัมผัสหน้าจอนะคะสั้นยาว
ครับ
เพราะสรุปง่ายๆคือนวัตกรรมนี้เป็นโปรแกรมที่อยู่ในคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ ครับ
สำหรับสื่อการเรียนการสอนอังกะลุงโดยเฉพาะ
ครับผมใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นในแท็บเล็ตอาจารย์ไม่ต้องอยู่ในคอมอ่ะ
อ๋อตอนนี้ ผมพัฒนาให้ลงไปในแท็บเล็ตที่มีตามโรงเรียนทั่วไปแล้วครับ
อ
อุ๊ยื
ม
ครับผม
จากโปรแกรมเป็นแอปพลิเคชันแล้วเหรออาจารย์
ใช่ครับ
ทำได้
นะคะ
ไม่ถึงกับเป็นแอปพลิเคชันครับแต่เป็นโปรแกรมที่ผมใส่ไปในแท็บเล็ตของโรงเรียนครับ
แล้วใช่ไหม ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหนะคะไม่ธรรมดานะอุ้ยต้องขออนุญาตถาม
อืม
ครับ
อย่างนี้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะ
ครับ
อย่างกุ้งเองเนี่ยนะคะถือว่าจบมานานแล้วพอมาเจออะไรแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันมีความรู้สึกแบบว่าการศึกษาเราเดี๋ยวนี้เนี่ยใช่แล้วมันไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่อะไรประมาณนี้นะต้องขออนุญาตเรียนถามอาจารย์อย่างนี้นะคะว่า
อยากเล่นอยากทำ ครับ
ต่างๆเหล่านี้เนี่ยจากการคิดค้นของเราเนี่ยเราได้รับรางวัลอะไรมาบ้างหรือเปล่าคะเพราะว่ามันดูเป็นอะไรที่แบบว่า
อ๋อ ครับ
เป็นเขาเรียกอะไรพลิกบทบาทการศึกษาของไทยเราเลยทีเดียว
ครับผม
อืม
อ่า
เพิ่งไปที่การประกวดนวัตกรรมนะครับของครูผู้สอนนะครับ
ครับ
คือหมายถึงการประกวดเฉพาะของครูอาจารย์อย่างเดียวใช่ไหมคะอ่าฮะ
ใช่ครับนวัตกรรมของครูผู้สอนครับ
ค่ะอ่าฮะ
อืม
ที่
โรงแรมเดอะสตาร์
โรงแรมเดอะสตาร์ระยองนะครับจัดขึ้น
อื
อืมครับอาจารย์
ม
ในระดับเขตพื้นที่
ค่ะ
แล้วของผมได้ระดับเหรียญทองครับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
อืม
โอ้โห
ครับ และได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันที่จังหวัดอ่างทองในระดับภาค
แสดงความยินดีด้วยนะคะ ค่ะ
ครับครั้งหนึ่งครับ
เมื่อไหร่คะเมื่อไหร่คะ
ประมาณเดือนพฤศจิกาครับ
อืม
นวัตกรรมตัวนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
โอ้โหนะคะต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะได้ระดับเหรียญทองมาเลยทีเดียวนะ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าโปรแกรมนี้สามารถเรียนรู้ทั้งทฤษฎีประวัติความเป็นมาอะไรต่างๆรวมถึงภาคปฏิบัติเดี๋ยวให้น้องได้โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมฮ
ครับ ครับ
นะคะ
ได้ครับ
ะเดี๋ยวให้ น้องท็อปนะฮะ
ค่ะน้องท็อป
เล่นให้พี่ดูหน่อยว่าโปรแกรมนี้มีฟังก์ชันการทำงานยังไงบ้างถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอยากจะรู้ประวัติอังกะลุงเข้ายังไงเดี๋ยวให้กล้องจับให้คุณผู้ชมดู
นะ เพราะส่วนนี้ถือว่าสำคัญนะคะคุณผู้ชมคืออะไรก็ตามที่ครูอาจารย์เราคิดค้นขึ้นมาเนี่ยแต่ถ้าเด็กเนี่ยสื่อถึงเด็กแล้วเด็กทำไม่ได้ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ครับ
แต่นี้พอเราทำมาปุ๊บเนี่ยน้องๆใช้ได้ใช้ทำงานได้อะไรประมาณนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมาก
เข้าโปรแกรมปุ๊บเราก็จะไปเจอหน้ายังไงต่อ
นะ น้องท็อปยิ้มได้นะลูก
น้องท็อปจะเกรงนะไม่ต้องกลัวพี่นะน้องท็อปนะ
<laughs> นะคะ
เหมือนพี่เป็นนักเรียนคนหนึ่งพี่อยากรู้อยากเห็นมาก
นะคะ
ครับ ตรงนี้นะครับเราก็มีการกรอกชื่อนะครับ
อาจารย์อธิบายค่ะ ค่ะ
ครับ
นามสกุลไปแล้วก็เข้าสู่บทเรียนนะครับ ครับ
อืม
ก่อนที่เราจะใช้ตัวนี้ผมจะมี
อังกะลุงไทย ICT
คู่มือการใช้งาน
ค่ะ
ที่เป็นรูปเล่มแล้วก็ในตัวโปรแกรมเองนะครับในตัว
ค่ะ อันนี้อาจารย์
อ๋อ
โปรแกรมนี้
ทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ผมทำเองหมดเลยครับ
โอ้โหสุดยอดค่ะ
ตรงนี้นะครับมันจะเป็นวิดีโอสาธิตนะครับสมมติเราอยากรู้ว่า
ครับ
เมื่อกี้ท่านพิธีกรถามเรื่องอะไรนะครับประวัติความเป็นมาใช่ไหมฮะ
ฮะอาจารย์
อ่า
เธอช่วยเข้าการใช้งานที่คู่มือการใช้งานหนึ่งครับ ครับแล้วก็ เข้า ครับแล้วก็ ประวัติความเป็นมาครับ ครับอันนี้เขาก็จะบอกว่าวิธีการเนี่ยครับ
อืม
เวลาเราจะใช้ตัวเนี้ย มันจะเป็นวิดีโอสาธิตให้เราเลย
ค่ะ
อ๋อ
เราก็สามารถดูแล้วก็ทำตามเห็นไหมฮะ
อืม
อ๋อ
การเลือกคำถามตอบถูกผิดนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ผมจะมีข้อความสั้นๆอธิบายเกี่ยวกับแต่ละปุ่มที่ทำงาน
ครับ
อืม
ว่ามีหน้าที่อะไรครับ
อ๋อ คือมีโปรแกรมนี้อยู่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณผู้ชมโดยที่ไม่ต้องไปเรียนกับอาจารย์ก็สามารถเล่นได้
ครับ ครับศึกษาด้วยตนเองเรียนรู้ด้วยตนเองได้เลยครับ
อ
อ๋อเหมือนมี
ืม
ครับ
คู่มือมาให้กับโปรแกรมนี้เลยโอ้ดีนะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
อังกะลุงไทย ICT
และทีนี้ เข้าไปที่นี่ครับนี่คือการเข้าโปรแกรมเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาครับ
ประวัติที่ท่านอาจารย์ได้เล่าไปเมื่อช่วงต้นใช่ไหมคะ
เออ อ่
ครับผม
อ๋อ
าที่เด็กอยากรู้ประวัติความเป็นมายังไงดูได้เลย
ครับ ครับ
สืบค้นได้เลย
อ่า
แล้วทีนี้ถ้าอยากจะทดสอบ
ครับ
ตัวเองว่าเอ๊ะฉันเรียนแล้วฉันอ่านแล้วมีความเข้าใจขนาดไหนมีแบบทดสอบให้ไหมอาจารย์
มีครับเดี๋ยวให้ ออก ตอนนี้เขากำลังดูที่คู่มือการใช้งานอยู่นะครับ
อ่า
อืมนะฮะเดี๋ยวรอน้องท็อปไป
คือเป็นระบบเป็นขั้นตอนเราก็เข้าใจง่ายนะ
ครับผม
อ่านะคะ
อืม
ครับ
มีแบบทดสอบให้ด้วยอันนี้เป็น
แหม
มีทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนครับสมมุติ
ภาคทฤษฎี อืมครับ
เราต้องการ ไปสอนเด็กนะฮะ
ฮะอาจารย์
เราก็ทดสอบความรู้เบื้องต้นของเด็กก่อน
ครับ
ว่ามีพื้นฐานยังไงบ้างนะครับ
อืม
แล้วก็ ในตอนท้ายของแบบทดสอบเนี่ยก็จะมีการสรุปคะแนนให้ด้วย
อ
นะครับในื
อืม
ม
แต่ละแบบทดสอบ
ค่ะ
พอทดสอบแบบทดสอบทำแบบทดสอบก่อนเรียนแล้ว
ครับ
ก็เข้าสู่บทเรียน
อ่า
อืม
พอเข้าสู่บทเรียนไปศึกษาข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็มาทำแบบทดสอบหลังเรียนอีกทีหนึ่ง
หลังเรียน
ครับ
อืม
ดูว่าผลต่างเป็นยังไง
ครับ
อืมนะคะ
ครับ ในที่นี้ผมทำไว้บท6บท
เลิศ ค่ะ
ครับ
6 บทเรียนนะครับ
อืม
และในแต่ละบทเรียนก็จะมีแบบทดสอบก่อนหลังคือแบบทดสอบย่อย
อืม
แล้วก็จะมีการ
อืม
ทำแบบทดสอบผลสัมฤทธิ์วัดผลสัมฤทธิ์อีกทีหนึ่ง
ค่ะโอ้โหนะคะ
ครับเหมือนกับสอบปลายภาคเลยครับ
อ๋อ
นะเรียกว่าครอบคลุมเลยทีเดียวนะคะ
อ๋อ
ครับผม
ต้องขออนุญาตเรียนถามอาจารย์จอมขวัญพอเรามีสื่อการเรียนการสอนแบบนี้ออกไปเด็กๆเขารู้สึกยังไงกันบ้างอะคะเขาชอบไหมหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มีของใหม่ๆเข้ามา
อ่าฮะ
แล้วก็
อืม
มีการเปลี่ยนจากที่ต้องนั่งเขย่า
อ่
อ่
ก็ลอง
า
า
ไอ้มันเป็นสื่อที่เขาถนัดอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับการใช้ด้วย แล้วทางกลุ่มสาระก็จะมีแท็บเล็ตตัวเนี้ย
อืม ค่ะ
บริการค่ะตาม
อืมนะคะ
50 ชิ้นเนี่ย
อืม
อืม
ถูกอกถูกใจแหละวัยรุ่นสมัยนี้ก็ต้องนะพึ่งสื่อไอทีเนี่ยแหละเป็นหลักนะ
ครับ ครับ ขออนุญาตนิดหนึ่งครับ
เชิญค่ะ
ครับ
นอกจากแท็บเล็ตแล้วนะครับที่เราทำขึ้นมาเนี่ยครับตรงนี้นะครับ เราก็มีการเอาโปรแกรมตัวนี้ครับ
อ่าฮะอาจารย์
ไปไว้ที่เว็บไซต์ของโรงเรียนโพธิสัมพันธ์พิทยาคาร
อ๋อแสดงว่ากุ้งกับน้องเอ็มเข้าไปได้เหมือนกัน
เข้าไปใช้ได้ใช้งานได้เลยครับ
เป็นฟรีโปรแกรมใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
อ๋อ
อืม
ไปที่คลังความรู้แล้วก็ในหัวข้ออังกะลุงโพครับ
อื
มันก็จะ
ม
อืมครับ
เป็นโปรแกรมที่ผมทำตัวเดียวกันเลยครับ
อืม
สมมุติผมไม่ใช่นักเรียนโพไม่ใช่ศิษย์เก่าโพผม
ครับ
ค่ะ
แอบไปโหลดมาได้ไหมอาจารย์แอบไปโหลดมาใช้
คือใช้งานได้ครับ
ครับ
เข้าไปใช้งานได้เลย
อ่า
แล้วก็สมมติ
ในหน้าเว็บ
ถ้าน้องคนไหน
ของโรงเรียน
อ๋อ
นะครับนักเรียนคนไหน
ค่ะ
ครับ
พอไปถึงบ้านใช่ไหมครับถ้ามีพี่ก็สอนพี่ถ้า
อืม
อ่า
มีน้องก็สอนน้อง
อืม
หรือพ่อแม่คนไหนสนใจครับเราก็ให้เขามาเล่นด้วยกันคือ
ครับ
ค่ะ
บรรเลงอังกะลุงด้วยกันร่วมกัน
อ่า
อืม
นะครับความอบอุ่นในสังคมในครอบครัวเนี่ยมันก็จะมีขึ้น
อ๋อ
อื
นะครับ
ที่อาจารย์บอกว่าสามารถเล่นเป็นเสียงได้
ม
ครับ
เอาผมอยากรู้ตรงนี้เดี๋ยวให้น้องท็อปลองให้ผม
เออต้องให้น้องลองเล่นให้ฟัง
ได้
ดูหน่อย
สักนิดนึงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรานั่งคุยกันตรงนี้คุณผู้ชมอาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะเล่นอังกะลุงผ่านไอทีได้ยังไงนะ
เลยครับ ครับ
ทีมงานขออนุญาตล่วงเวลาหน่อยนะวันนี้
อ่านะคะ
<laughs> พิธีกรอยากรู้อยากเห็น
ครับ
ใช่ใช่
มาก
ตรงนี้นะครับ
เอาสักเพลง
เราจะมีปุ่ม play ปุ่ม stop แล้วก็
สักเพลงสั้น
เริ่มต้นใหม่นะครับ
ๆค่ะ
ครับ
เราจะมีหมายเลข0 1 2 3ที่อยู่มุมซ้ายมือนะครับ
อ่าฮะ
ถ้าเรากดปุ่ม
อ่า
play เนี่ยอ้าวนักเรียนกดปุ่ม play เลยครับ นะครับตัวเลขนี่คือเราเตรียมความพร้อม นะครับ แล้วก็จะ มีกล่องข้อความขึ้นตามตัวโน้ต
ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยคลิกเมาส์ตามตัวโน้ตนั่นเลยนะครับ
อ๋อ
นักเรียนครับเอาเพลงที่คุ้นเคยกับท่านผู้ชมหน่อยก็ได้ครับเอาเพลงล่องน่านเพลงเต้ยโขงครับเพลงเต้ยโขงครับ
เออน่าสนุกนะคะ
ครับ ครับ สมมุติกด play ปุ๊บนะครับก็จะมี cursor ขึ้นนะครับเดี๋ยวให้ ธนากร สาธิตเล่นนะครับ นะครับเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับทางด้าน ตัวโน้ตใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ครับ
เราก็สามารถ
ดู cursor ข้างบนู
ด
ได้อ่า
cursor แล้วก็กดตามไป
อ๋อถ้าสีมันขึ้นที่โน้ตตรงไหนให้เรากดโน้ตตัวนั้น
นะครับ ให้ตัวนั้นครับ
ใช่
อ๋อ
คือจะกดช้ากดเร็วยังไงก็ดูที่สีนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับตัวนั้นจะเป็นตัวกำหนดการบรรเลงของเราครับ
อ่า
ให้เป็นทำนองเพลงครับ
ครับ
แต่ตรงนี้จะเป็นเบื้องต้นในการอ่านโน้ตแค่นั้นเอง
อืม
พอเขาคุ้นเคยกับทำนองเนี่ยเขาก็จะจำทำนองได้และ
อืม
ครับ
ทีนี้เราก็อธิบายว่า เสียงยาวขนาดนี้ มีอัตรากี่จังหวะ
อ่
เรา
อืม
า
ใช้โน้ตดนตรีไทยมันจะเป็นขีดนะครับ
อ่
ค่ะ
ครับผม
อืม
าครับอาจารย์
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าตัวโน้ตแล้วขีดยาวๆนี้ก็จะจังหวะย
ก็กอ
นานห
า
ยาวครับ
น่อยนาน
วก็นาน
ครับ
หน่อย
หน่อย
ครับ
อ่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
และพวกนี้นะครับเราสามารถประยุกต์ไปเกี่ยวกับการเป่าขลุ่ยก็ได้
ค่ะ
อ่า
เราก็ดูจาก cursor ตัวนี้ฮะแล้วก็เป่าขลุ่ยตามไปมันก็จะเป็นเพลงตามที่เราต้องการครับ
ครับ อ๋อคือตัว
ครับ
อืม
โน้ตมันจะ run ไปตามโปรแกรมแต่เสียงเนี่ย
ใช่ครับ
run ไปตามนิ้วที่เรากด
ใช่ครับ
อ่า
อ๋อเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าเกิดว่าจังหวะมั่วก็อยู่ที่เราใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
<laughs>
แต่โน้ตไม่มั่วนะ
และในที่ห้องเรียนผมนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมจะมีโปรเจคเตอร์ตัวหนึ่ง
อ่าอาจารย์
แล้วผมก็ฉายขึ้นไปที่กำแพงห้องนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้เด็กเขย่าตามเลย
อืม
ผมมีวิดีโอเนี่ยครับนี่คือการบรรเลงที่
อ๋อ
บรรเลงจริงที่ห้องครับ
ใช้
อ่ะ
อืม
ผนังห้องเป็นสื่อ
ใช้ผนังห้องเป็นสื่อครับ
โอ้โห
เราต้องยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
อ๋อ
นะ
นะครับ
คุณผู้ชมค่ะนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะ
มีอะไรก็ใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
โอ้มีเอาเทคโนโลยีใหม่ๆนะ
นะ
ครับ
ค่ะ
เทียบกับเครื่องดนตรีเดิมๆนะ
ครับ
อืม
เออเข้ากันน่ะ
จริง นะน้องเอ็มคือเนี่ยเป็นเพียงก้าวแรกนะแล้วก็นวัตกรรมต่างๆเหล่านี้อาจจะไปต่อยอดสอนในแขนงวิชาอื่นๆได้อีกอะไรประมาณนี้มันทำให้เราเห็นถึงวิวัฒนาการทางการเรียนการสอนนะ
ครับ
เออ
ในปัจจุบัน
คือผมมองว่ามันไม่ได้เป็นแค่อังกะลุงแต่ที่อาจารย์เล่า
อ่า
ครับ
มานะมันเหมือนกับใช้แอปพลิเคชันหรือใช้โปรแกรมตัวเนี้ยในการเรียนดนตรีไทยอื่นๆ
ครับ
อืม
นะอ่ะอย่างง่ายๆก็เป็นขลุ่ยหรืออาจจะ
ใช่
apply ไปอย่างอื่นนะที่ศูนย์
ใช่
ครับตอนนี้กำลังค้นคว้าใน
ตัวนี้
ระดับต่อไปผมสามารถมีอีกอย่างหนึ่งผมกำลัง
อืม อ่าเชิญ
พัฒนาอยู่ได้ไหมครับ
ยังไงฮะอาจารย์
ค่ะได้เชิญค่ะ
สาธิตนะครับ
ยังไงฮะ
อันนี้จะเป็นแอปตัวหนึ่งที่ ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับ
มันโชว์ผ้า ค่ะ
ครับ
ที่เขาให้มีการอบรมเมื่อตอนเปิดเทอมที่ผ่านมาครับ
อ่าฮะ
อืม
เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นครับผม
หนูขออนุญาตนะคะอ่านขออนุญาตถืออันนี้จะเป็นแบบรูประนาดเอกธรรมดาธรรมดาคุณผู้ชมคะ
ครับ รูประนาดเอกนะครับพอเราเอาแอปพลิเคชันตัวนี้อูรัสมานะครับเข้าไปจับนะครับ เนี่ยครับ
ฮ่า ฮ่า
ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ
เอาสิคะ
นะครับ ก็จะเป็นสมมติเด็กที่ไม่เคยรู้ว่าเสียงระนาดเป็นยังไง
อ่า
นะครับ
อ่า
ก็สามารถเอ๊ะ เสียงระนาดเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
โอ้ย
อืมครับ
แล้วสิ่งที่ผมได้รับคำอุทานของเด็กอะครับ
ค่ะ
ที่เด็กลองมาทำตรงนี้ครับเด็กเขาบอกว่าครูทำได้ไงเนี่ย
เอา
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ใช่ไหมคะ
นะครับจะมีรูปการใช้งานอยู่ด้านหลังนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะค่ะ
อ่า
ขออนุญาตนะครับ การใช้งานเนี่ยครับ ผมก็เอาภาพต่างๆนะครับไปติดอยู่ที่หน้าห้องดนตรีไทย
อ่า
อ่าครับ
นะครับแล้วให้เด็กไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ
อ่า
นะครับ
อ่ะ
เนี่ยครับ
เอาคือเด็กก็เอาโปรแกรม Urasma เนี่ยส่องเข้าไปเลย
ครับ ส่องไปเลยครับ
สนุกกันใหญ่เลย
เหมือน QR code แบบนี้เลยใช่ไหม
เหมือนกับ
เอ๊ะแล้ว
อาจารย์
QR code ครับ
โปรแกรมนี้คือใครก็โหลดได้หรือเปล่าคะอ๋อ
ครับ ครับฟรีครับเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ได้ฟรีครับ
อืม
ครับ
คุณผู้ชมเห็นอย่างนี้แล้วนี่ต่อไปเด็กไทยเราในอนาคตนี่จะต้องเก่งแน่นอนอ่ะเพราะว่านะ
ครับ
อืม
สื่อการเรียนการสอนเขาพัฒนาไปก้าวล้ำถึงขนาดนี้ไม่ธรรมดานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่โรงเรียนโพธิสัมพันธ์พิทยาคาร
อ่า อืม
โอ้หายห่วงได้ถ้าลูกๆเราเรียนอยู่ที่นี่นะอ่า
อ๋อนะอยากให้อาจารย์หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ
อ่า อาจารย์จอมขวัญ
ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยที่ไว้วางใจส่งลูกหลานไปเรียนที่โพธิสัมพันธ์แล้วหมวดศิลปะจะไม่ทำให้คุณผู้ชมได้ผิดหวังแน่นอน
ให้ความมั่นใจ อ่า
ค่ะ อันนี้ คำตอบหรือคำอธิบายต่างๆ หรือการนำเสนอต่างๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการประชาสัมพันธ์โรงเรียน
ครับ
ค่ะ
โรงเรียนดังมานานแล้ว และ
ค่ะ
อืม
ก็จะดังต่อไป เพราะนั้นก็ขอ
อ่า
ความไว้วางใจจากท่านผู้ปกครองนะคะ
ค่ะ
ครับ
ในเรื่องที่จะ
ค่ะ
ส่งบุตรหลานเข้ามาจากโรงเรียนโพธิสัมพันธ์พิทยาคาร
ครับ
ค่ะ
อืม
รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังค่ะ
ครับ
อืมนะ
ในส่วนของอาจารย์ผู้พัฒนาโปรแกรมการเรียนการสอนอังกะลุงนะครับมีอะไรจะ
อาจารย์รัชกร
ครับ
ฝากคุณผู้ชมบ้างไหมฮะ
ค่ะอ่ะ
ครับผม อันดับแรกก็ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวิษณุผสมทรัพย์นะครับ
ครับ
ที่ให้การสนับสนุนในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านคอมพิวเตอร์ ICT นะครับ
ค่ะ
ซึ่งบุคลากรของโรงเรียนเราก็ เพียบพร้อมไปแทบทุกด้านนะครับเกี่ยวกับ
ค่ะ
อืม
ICT
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณ ท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำนวัตกรรมตัวนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมก็จะ ทำขึ้นมานะครับผมก็ให้คุณครู ทุกท่านนะครับช่วย ทดสอบการใช้งานแล้วก็คำติชมต่างๆนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการทำวิจัยนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ซึ่งการทำวิจัยเนี่ยจะยากมากนะครับผมพอดีผมโชคดีที่ได้ท่านผู้อำนวยการสยามมากอุตสาหตอนนี้ ท่านไปเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่เกาะสีชังแล้วนะครับ
อ่าครับ
อืม
แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่จะไม่เอ่ยชื่อไม่ได้คืออาจารย์เจรนันท์โสพลพนิษฐ์นะครับ
อืมครับ
เขาจะให้ความรู้เกี่ยวกับการทำวิจัยกับผม เป็นอย่างมากนะครับ
อืม
และในส่วนของนวัตกรรมนะครับถ้า ผู้ที่สนใจนะครับ
ค่ะ
ทำหนังสือไปถึงท่านผู้อำนวยการนะครับผมก็จะมี นวัตกรรมตัวนี้ให้นะครับข้างในก็จะประกอบไปด้วย
ครับ
CD นะครับ
อ่า
ที่ เป็
โหลดโปรแกรมเหรอ
นโปรแกรมของที่ผมทำขึ้นมานะ
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
ครับ
ครับสามารถเอาไป Copy ลงไปในใช้งานได้ในคอมพิวเตอร์ได้เลย
อือฮึ
นะครับ
อืม
ในส่วน ในแท็บเล็ตนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาแท็บเล็ตมาให้ผม แล้วผมจะลงโปรแกรมให้นะครับ
อืม
อืม
แล้วอาจารย์ก็จะไม่คืนให้
ไม่คิดค่าใช้จ่าย ผมไม่คิดใช้จ่ายใดๆครับเพื่อเป็นความสะดวกในการของครูผู้สอน
อ่านะ
ครับ
และบางโรงเรียนที่ยังขาดแคลนครูผู้สอนเกี่ยวกับดนตรีไทยครับ
อืม ค่ะ
อืม
ก็สามารถเอาตัวเนี้ย ไป ให้คุณครูท่านอื่น ลองทดสอบการใช้งานได้เลยครับ
อ
อื
ครับผมื
ม
ม
ศูนย์ช่วยสอน
เป็นบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนครับ
นะ โอ้โหสุดยอด
นะ
ครับผม
จริงๆค่ะ
ได้ทั้งการเรียนการสอนได้ทั้งการฝึกปฏิบัติด้วยนะ
ครับ
ใช่ได้ทั้ง
โอ้โห
และ
ครอบครัวอบอุ่นด้วยนะอาจารย์บอก
ที่สำคัญนะครับสังคมครับ
อ่า
อืม
เด็กที่มาสนใจเกี่ยวกับดนตรีไทยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าจะเสียคนเลยครับ
อืม
เขาจะอยู่กลุ่มของเขา
อืม
แล้วมีอะไรเขาก็จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ
อืม
พี่สอนน้องแบบที่โรงเรียนผมทำอยู่ครับ
นึกถึงพระ
อืม
ครับ
ราชนิพนธ์ร.6นะชนใดไม่มีดนตรีการชนนั้นสันดานชอบกลนัก
ค่ะ
วันนี้ผมว่า
อืม
ครับ
สื่อนวัตกรรมแบบนี้คุณผู้ชมเพียงแค่ท่านอาจารย์ ธีรกรคนเดียวเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
ค่ะ ลัทธิกร
และทีก่อน
แล้วธีกรขออภัย
อ่า
ครับ
ด้วยนะฮะถ้าไม่มีหัวหน้าสายการศึกษาอย่างท่านอาจารย์จอมขวัญเนี่ยคงเป็นไปได้ยากวันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านมากนะครับแล้วก็น้องท็อปด้วยแหมวันนี้ดูนั่งเก่งนะ
อ่า ใช่นะปกติอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยร่าเริง <laughs> นะคะ
วันนี้ขอบคุณนะครับท่านหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะโรงเรียนโพธิสัมพันธ์พิทยาคารอาจารย์จอมขวัญนนครขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ท่านอาจารย์ ระธีธรพานิชผลนะครับอาจารย์หัวหน้าอาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะโรงเรียนโพธิสัมพันธ์พิทยาคารเช่นเดียวกันขอบคุณมาก
ลัทธิกร
ครับครับ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
น้องท็อปขอบคุณนะขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องท็อปด้วยนะคะขอบคุณครับผมนะคะ
วันนี้เราทั้ง5คน
อ่า
ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ